สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่เหมือนเดิมนะคะ ผ่านช่อง I am in USA นะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ก็อัปเดตข่าวเรื่องยึดทรัพย์สินของรัสเซียนะคะ กับข่าวลือที่ว่าสหรัฐเนี่ยจะให้รัสเซียจ่ายเป็นสกุลเงินอื่น สำหรับเดือนนี้ที่จะถึงวันครบกำหนดชำระค่ะ แล้วก็ข่าวที่สองเป็นข่าวผู้ป่วยติดเชื้อในสหรัฐเพิ่มขึ้น สาม เท่านะคะ กับทำเนียบขาวเนี่ยประกาศกฎหมายแก้ไขปัญหานมผงขาดแคลน แล้วก็เรื่องของร่างกฎหมายเกี่ยวกับปืนนะคะ จากเหตุการณ์กราดยิงที่บัฟฟาโลค่ะ ข่าวที่สามก็เป็นข่าวเศรษฐกิจโดยรวมนะคะ เรื่องของน้ำมันทองหุ้นธนาคารกลางและธนาคารโลกเป็นต้นค่ะ เรื่องของการยึดทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียนะคะ เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมาเป็นทุนให้กับยูเครน เรื่องนี้มาจากการนำเสนอของคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะ ให้เป็นข้อเสนอทางกฎหมายที่กำลังพิจารณาอยู่ เมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม ข่าวจากรอยเตอร์รายงานว่ารัฐมนตรีคลังเจเน็ต ยาเลนนะคะ ได้กล่าวว่าเรื่องของสงครามเนี่ยเป็นเรื่องปกติของการสูญเสีย แล้วก็ต้องมีต้นทุนสูง ซึ่งเราทุกคนเนี่ยต่างก็ต้องการให้รัสเซียจ่ายอย่างน้อยนะคะ ก็ส่วนหนึ่งของความเสียหายทั้งหมด แต่การยึดทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซีย สามแสนล้านนะคะ ที่ถือครองอยู่นอกรัสเซียนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับกฎหมายของแต่ละประเทศในสหภาพยุโรปด้วยค่ะ โดยจะต้องมีการลงมติเป็นเอกฉันท์ระหว่างประเทศนะคะ พร้อมกับความเห็นของประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปเพื่อผ่านสภาไปด้วย ใน สามแสนล้านนั้นนะคะ มีฝรั่งเศส เยอรมนี และก็สหราชอาณาจักรถือครองอยู่นะคะ ส่วนนี้ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพันล้านดอลลาร์ค่ะ แล้วก็อีก สามสิบเก้าพันล้านดอลลาร์สหรัฐของเราถือครองอยู่นะคะ ก็คือในมุมมองทางกฎหมายเนี่ย การยึดทรัพย์สินนี้ไว้เพื่อขายนะคะ มันไม่ใช่สิ่งที่จะกระทำได้โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเจเน็ต เยเลนเธอบอกว่าเธอไม่เห็นด้วยนะคะ และมองว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย โดยรวมแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้อยู่ มีหลายเสียงนะคะ ส่วนใหญ่ของสหภาพยุโรปเนี่ยออกมาแสดงความเห็นว่าวิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ผิด หากรัสเซียต้องรับผิดชอบเพื่อนำเงินมาเป็นต้นทุนให้กับยูเครน และทางออกที่ดีที่สุดที่จะสร้างยูเครนขึ้นมาใหม่ก็คือให้รัฐบาลและก็องค์กรระหว่างประเทศ หากลยุทธ์ระหว่างประเทศทางการเงิน เพื่อช่วยให้ยูเครนเนี่ยสร้างตัวเองได้ในทางเศรษฐกิจหากว่าสงครามจบลงค่ะ โดยจบท้ายนะคะว่าเรื่องการยึดทุนสำรองรัสเซียเนี่ยเป็นเรื่องเหมือนฝันกลางวันมากกว่านะคะที่จะทำได้ ต่อที่เรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ของรัสเซียในเดือนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม รัสเซียยังมีความเสี่ยงเรื่องที่จะผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งก็มีนักข่าวเนี่ยไปถามเยเลนนะคะ ในเมืองบอนประเทศเยอรมนีก่อนการประชุม จี เจ็ด ว่าเธอเนี่ยจะต่ออายุให้กับรัสเซียหรือไม่ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ โดยเธอบอกว่าเธอยังไม่มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะ แต่เธอไม่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่จะต่ออายุให้ ส่วนเรื่องของข่าวลือที่ว่าสหรัฐจะอนุญาตให้รัสเซียชำระหนี้เป็นสกุลเงินต่างประเทศอื่นนะคะ อันนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ หากรัสเซียไม่สามารถชำระหนี้ได้นั่นหมายความว่า รัสเซียผิดนัดชำระหนี้ต่างประเทศ และก็จะเป็นสิ่งที่บอกเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสถานการณ์ที่รัสเซียเนี่ยเขายืนอยู่ด้วยค่ะ อันนี้คือเสียงของเจเน็ตเยเลนนะคะ ส่วนเรื่องของสงครามในยูเครนที่ส่งผลให้ราคาอาหารและพลังงานสูงขึ้น ทำให้มีข่าวเรื่องแนวโน้มเศรษฐกิจโลกจะไม่แน่นอนนะคะ เยเลนเขาก็บอกว่ามาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐและชาติพันธมิตรเนี่ยมันย่อมส่งผลต่อความสามารถทางการเงินของรัสเซีย ยังไงรัสเซียก็ต้องเจอกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยและเงินเฟ้อสูงนะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้บริษัทผลิตรถถังสองแห่งของรัสเซียเนี่ยเขาก็ปิดทำการไปเนื่องจากว่ามีการขาดแคลนอะไหล่ ซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่ารัสเซียเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องของการจัดหาวัตถุดิบที่ต้องการในการสนับสนุนเศรษฐกิจและการทำสงครามค่ะ และเรื่องของการช่วยยูเครนนะคะ เยเลนเขาบอกว่า สี่หมื่น ล้านเนี่ยยังคิดว่าน้อยไปนะคะ คือมันช่วยได้ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ซึ่งเยเลนเขาก็เห็นว่าควรจะมีงบมากกว่านี้อีกค่ะ แล้วก็มีข่าวนะคะว่าทางวุฒิสมาชิกโจมันชินนะคะ เขาออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องการให้แน่ใจว่าเราเนี่ยจะช่วยยูเครนชนะในสงครามครั้งนี้ให้ได้ก่อน แล้วเขาถึงจะไปคุยเรื่องของแผนเศรษฐกิจของโจไบเดนนะคะ หรือว่าแผน Build Back Better อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีข่าวใหญ่นะคะ ที่ว่ามีการ live stream กราดยิงซูเปอร์มาร์เก็ตที่เมืองบัฟฟาโลนะคะ โจมันชินเขาก็ได้เสนอร่างกฎหมายที่จะขยายการตรวจสอบประวัติสำหรับธุรกรรมเชิงพาณิชย์ในการขายและการโอนอาวุธปืน ซึ่งร่างกฎหมายที่มันชินเขาเสนอนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าร่างกฎหมายก่อนหน้าของประธานาธิบดีโจไบเดนเสนอไว้ ก็คือไบเดนเนี่ยเขาต้องการให้ออกกฎหมายควบคุมอาวุธปืนฉบับใหม่นะคะ อย่างเช่นการตรวจสอบประวัติการขายปืนทุกราย ห้ามขายอาวุธโจมตีร้ายแรง และซองกระสุนความจุสูงนะคะ รวมถึงยกเลิกความคุ้มกันทางกฎหมายสำหรับผู้ผลิตปืนที่ตั้งใจให้มีอาวุธสงครามวางขายอยู่บนท้องถนนค่ะ แต่ว่าไบเดนเขาก็บอกนะคะว่าเขาทราบว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะที่จะผ่านสภา เพราะว่าเขาเคยเอามาพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งแล้ว ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่ล้มเลิกนะคะที่จะพยายามอีกครั้งหนึ่งหลังจากเหตุการณ์กราดยิงครั้งนี้เกิดขึ้นค่ะ ส่วนมันชินนะคะเขาก็บอกว่าเดโมแครตเนี่ยไม่น่าจะได้รับการสนับสนุนในร่างกฎหมายที่เขาเสนอไป ส่วนร่างกฎหมายที่ตัวเขาเองเสนอนะคะเขาบอกว่าของเขาเนี่ยมันไม่ได้ละเมิดสิทธิของใครเป็นการส่วนตัวค่ะ แล้วก็ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะคะของเรื่องนี้ก็คือเราต้องจัดการป้องกันไม่ให้อาวุธปืนเนี่ยไปอยู่ในมือของผู้ที่มีอาการป่วยทางจิต คือสรุปง่ายๆนะคะในสองพรรคการเมืองเนี่ยเขามีนโยบายตรงข้ามกันนะคะ ก็คือทางฝั่งรีพับลิกันเนี่ยเขาสนับสนุนให้ชาวอเมริกันสามารถครอบครองอาวุธปืนได้นะคะ โดยที่สามารถตรวจสอบประวัติของผู้ใช้ปืน แล้วก็มีความรัดกุมมากขึ้น ซึ่งมันชินเนี่ยเขาสนับสนุนฝั่ง จี โอ พี ค่ะ ส่วนเดโมแครตนะคะเขาพยายามผลักดันเพื่อที่จะปฏิรูปกฎหมายอาวุธปืนนะคะ โดยเสนอให้ยุติการใช้อาวุธปืนแบบจู่โจม ห้ามซื้อปืนเกินหนึ่งกระบอกต่อเดือน หรือว่ามีการฟ้องร้องผู้ผลิตและก็ผู้ขายได้ รวมถึงให้ทุนวิจัยวิเคราะห์เหตุการณ์ความรุนแรงจากอาวุธปืนเป็นต้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เลยทำให้มีการโต้แย้งกันนะคะ ถึงร่างกฎหมายใหม่ที่จะแก้ไขกับปัญหาจากเหตุการณ์กราดยิงนะคะ ซึ่งก็ต้องรอดูการโหวตต่อไปนะคะ ว่าจะผ่านหรือไม่อีกทีอย่างไรค่ะ อันนี้เราไปต่อเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ในสหรัฐเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่บริหารระดับสูงของทางทำเนียบขาวนะคะ ที่เป็นหน่วยประสานงานโคโรนาไวรัส เขาออกมาเตือนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยใหม่เพิ่มในระดับที่สูงขึ้นในหลายพื้นที่ของสหรัฐค่ะ ค่าเฉลี่ยของการติดเชื้อรายใหม่ใน เจ็ด วันนะคะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งแสน ราย อยู่ประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน รายต่อวันนะคะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนหน้า แล้วก็เพิ่มขึ้น สาม เท่านะคะ จากเดือนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนการเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมากด้วย โดยเฉลี่ยเนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากสัปดาห์ก่อน หรือว่าประมาณ สามพัน รายต่อวันค่ะ โดยเขาเชื่อว่าในหน้าร้อนที่ถึงนี้นะคะ จะมีตัวเลขพุ่งสูงขึ้นอีก นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังย้ำนะคะ ถึง เรื่องที่ว่าถึงแม้ว่าตัวเลขตอนนี้เนี่ยมันจะน้อยกว่าคลื่นสายพันธุ์โอมิครอนที่ระบาดไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่ถ้าหากรัฐสภาเนี่ยไม่สนับสนุนงบโควิดต่อในเร็วๆนี้ ประเทศสหรัฐก็จะไม่พร้อมที่จะรับมือนะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลงอีกในไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาต้านไวรัส วัคซีน แล้วก็การทดสอบหาเชื้อค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้เรามาต่อเรื่องของนมผงนะคะ นมผงขาดแคลนก็คือเมื่อวานประธานาธิบดีโจไบเดนเขาได้นำกฎหมายการผลิตเพื่อป้องกันหรือว่า Defense Production Act ออกมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหาของการขาดแคลนนมผงค่ะ โดยจะมีคำสั่งให้ซัพพลายเออร์นะคะ จัดลำดับความสำคัญ แล้วก็ส่งส่วนผสมต่างๆเนี่ยไปยังผู้ผลิตนมผง ก่อนที่จะส่งให้กับบริษัทอื่นๆนะคะ ที่อาจจะสั่งซื้อส่วนผสมเหล่านั้น โดยต้องการให้มีการผลิตและส่งออกนมผงมาถึงผู้บริโภคอย่างเร็วที่สุดนะคะนอกจากนี้ไบเดนเขาก็ยังสั่งให้กระทรวงสาธารณสุขและบริการมนุษย์ รวมถึงกระทรวงเกษตรสหรัฐนะคะ ใช้เครื่องบินจากกระทรวงกลาโหมเนี่ยไปรับนมผงจากต่างประเทศ ที่ตรงตามมาตรฐานด้านสุขภาพและความปลอดภัยของสหรัฐอีกด้วยค่ะ พร้อมกับรัฐสภานะคะยังผ่านร่างกฎหมายใหม่เพื่อช่วยส่งเสริมหน่วยงานนะคะ ด้วยงบ ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สำหรับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อันนี้คือผ่านไปอย่างฉิวเฉียดนะคะ ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เสียงนะคะ เพื่อป้องกันการหยุดชะงักในอนาคต แล้วก็ปรับปรุงการตรวจสอบความปลอดภัย หลังจากที่โรงงานผลิตของ Abbott เนี่ยเขาปิดไปนะคะ โรงงานนี้อยู่ในรัฐมิชิแกนค่ะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโรงงานที่ผลิตนมผงในประเทศถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมยังมีร่างกฎหมายแยกออกมาอีกตัวหนึ่ง ก็คือสำหรับผู้ปกครองที่มีรายได้น้อยนะคะ โดยอนุญาตให้โครงการของวิกเนี่ยสามารถจัดหาซัพพลายเออร์ต่างประเทศมาทดแทนนมผงที่ขาดแคลนได้ค่ะ สำหรับร่างกฎหมายตัวหลังที่แยกออกมาก็ได้รับคะแนนเสียงเต็มที่นะคะ สี่ร้อยสิบสี่ ต่อ เก้า เสียงค่ะ คราวนี้เราไปต่อเรื่องของข่าวเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้ธนาคารโลกหรือว่า WorldBank ประกาศแผนรับมือวิกฤตความมั่นคงด้านอาหารทั่วโลก โดยจะมีงบประมาณ สามหมื่น ล้านนะคะ ให้กับโครงการปัจจุบัน และโครงการใหม่นะคะ ที่จะเป็นโครงการที่ร่วมมือกับประเทศต่างๆ อีก หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ค่ะ รายละเอียดคร่าวๆนะคะ ก็คืองบประมาณนี้จะส่งเสริมเรื่องของการผลิตอาหาร ปุ๋ยเรื่องการค้า ความช่วยเหลือครัวเรือน ผู้ผลิตบางกลุ่มนะคะ รวมถึงครอบคลุมเกี่ยวกับเกษตรกรรม น้ำชลประทานโภชนาการ และก็อื่นๆ ตลอดช่วง สิบห้า เดือนข้างหน้าค่ะ คราวนี้มาดูเรื่องของน้ำมันนะคะ เมื่อวานนี้น้ำมันดิบเวสเท็กซัสลดลงติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้ว หลังจากที่มีรายงานว่าโรงกลั่นน้ำมันสหรัฐนะคะ เร่งการเพิ่มผลิตเพื่อรับมือกับสต็อกน้ำมันที่ลดลงนะคะ น้ำมันดิบเวสเท็กซัสลดลง สองเหรียญแปดสิบเอ็ดเซนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล น้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ลดลง สองเหรียญแปดสิบสองเซนต์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ ส่วนสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐนะคะ ลดลง สามจุดสี่ ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ก็สวนทางกับที่นักวิเคราะห์ก็คาดไว้นะคะ ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่ ล้านบาร์เรล ส่วนสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคูชิง รัฐโอคลาโฮมานะคะ อันนี้เป็นจุดที่เขา ส่งมอบสัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้าของสหรัฐนะคะ อันนี้เขาบอกว่าลดลง สองจุดสี่ ล้านบาร์เรลค่ะ แล้วก็สต็อกน้ำมันเบนซินนะคะ ลดลง สี่จุดแปด ล้านบาร์เรล อันนี้มากกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดว่าจะลดถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรด้านพลังงานกับเวเนซุเอลานะคะ บางส่วน เพื่อที่เปิดทางไปสู่การเจรจาอย่างราบรื่นนะคะ โดยครอบคลุมเรื่องที่จะอนุญาตให้บริษัทของ Chevron Corp นะคะ บริษัทน้ำมันสัญชาติอเมริกาเนี่ย เปิดเจรจาด้วยตนเองกับรัฐบาลของมาดูโรกับบริษัทที่ชื่อว่า พี ดี วี เอส เอ นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันแห่งชาติของเวเนซุเอลาค่ะ ก็ถือว่าเป็นการยกเลิกแบนชั่วคราวนะคะ ต่อการพูดคุยหารือดังกล่าวไป เวเนซุเอลานะคะ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันของ โอเปก และประสบกับปัญหาการส่งออกน้ำมันลดลงต่ำสุดในรอบหลายทศวรรษนะคะ เนื่องจากว่า พี ดี วี เอส เอ เนี่ยเขาถูกกระทรวงการคลังสหรัฐคว่ำบาตรไปค่ะ ส่วนเรื่องของตลาดหุ้นนะคะ เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าเป็นสีแดงอยู่นะคะ ก็คือดาวโจนส์ติดลบไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ลบไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุด NASDAQ นะคะ ก็ลบไป ห้าร้อยหกสิบหก จุดนะคะ ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น ปรับตัวขึ้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหกสาม ค่ะ ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสอง บาทต่อดอลลาร์นะคะ บิตคอยน์นะคะ ก็ไปอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะคะ พร้อมกับตลาดคริปโตเนี่ยเขาบอกร่วงลงทั้งแผงค่ะ ตลาดสินทรัพย์นะคะ โดนกดดัน แล้วก็นักลงทุนเนี่ยแห่ขายหุ้นไปถือเงินสดเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ เจอโรม พาวเวลเนี่ยเขามีการออกมาแถลงการในงานสัมมนาของ Wall Street Journal นะคะ ว่าทางเฟดพร้อมที่จะขึ้นดอกเบี้ยสูงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ ส่วนราคาทองนะคะก็ทรงตัวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แล้วก็มีข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยอดการค้าปลีกเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ส่วนในเดือนมีนาคมเนี่ยตัวเลขก็ปรับขึ้นอีกนะคะไปถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากของเดิมคือ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็เขาบอกว่าอันนี้แปลว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยกำลังแข็งแกร่งผู้บริโภคยังมีการใช้จ่ายดีอยู่ค่ะ โอเคค่ะ ก็สรุปจบกับข่าววันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ